หมอประเมินอาการบาดแผลของเรามันจะกลับมาแบบเหมือนเดิมไหมคะมันต้องใช้เวลาเนาะ
ครับผมต้องใช้เวลา ไฟมันวิ่งมาเร็วมาก คือตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ทันเหมือนกัน ก็คือในใจ
หนึ่งอัน ของนี้ไม่น่ายกได้ ไม่โยนขาหนูไม่ได้อะ ตรงนี้อ่ะ ได้แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ที่ผมถามพี่ว่า
ทางเหรอครับ
ครับ
ตอนนั้นไปกันกี่คนอะครับพี่
เจ็ดคนครับ
เจ็ดคน แล้วช่วงเกิดเหตุตอนนั้นกำลังยังไงอยู่ครับพี่
ก็คือผมหันหลังให้ไฟ
ครับ
น้องเขยตะโกนมาว่า ไฟไหม้ ผมเลยหันไปมอง
ครับ
หันไปมองแป๊บเดียวเองครับ
ครับ
แล้วไฟมันกำลังวิ่งมาทางผม
ครับ
ผมก็เลยรีบวิ่งกันออกมา พอจังหวะที่วิ่งออกมา แฟนติดอยู่ตรงเก้าอี้ เหมือนเก้าอี้มันล้ม โต๊ะล้ม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยพังเอาเก้าอี้ออกให้ อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วตอนนี้แฟนพี่บาดเจ็บยังไงมั่งครับ
ตอนนี้แฟนเป็นไฟคลอกหน้า
อืม
ด้านแขนสองข้าง แล้วก็หลัง หน้าอก แล้วที่คอ
สาหัสเลย
เป็นสามหัก ตอนนี้กำลังจะย้ายไปมอบูนะ เห็นที่เขาพูดกันนะ
ค่ะ
ปกติไปไปเที่ยวบ่อยไหมครับ
กลุ่มกลุ่ม ไปเที่ยวไม่ เพิ่ง ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
ครับ
ใช่ ก็เลยมา มาเที่ยวกัน
ตอนที่พี่เข้าไป เข้าไปประมาณกี่โมงอะครับ
ห้าทุ่มครับ ประมาณ ห้าทุ่มครับผม
ห้าทุ่ม แล้วตอนที่เกิดเหตุนี่ผับกำลังจะปิดหรือว่ายังเปิดอยู่
อันนี้ไม่มั่นใจครับ แต่ผมก็คือ ก็อีกสักพักก็คงจะกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่าอีก จริง ๆ อีกวันหนึ่งผมต้องเดินทางกลับ
ที่ที่เข้าไปเที่ยวเขามีการตรวจบัตรไหม
ตรวจครับ ตรวจของตรวจผม
ตรวจตรวจบัตรประชาชนไหม
ใช่ครับ ตรวจของผม
ตรวจใช่ไหมคะ